สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดู เลดี้โรส ค่ะ เลดี้โรส หรือว่าคุณนายตื่นสายกุหลาบนี่เองนะคะ เป็นชนิดที่มีดอกซ้อนนะคะ เป็นคุณนายตื่นสายที่มีดอกซ้อนนะคะ เหมือนกุหลาบแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวในไทยค่ะ สีเดียวในไทยนะคะ ไม่มีสีอื่นนะคะ สีนี้เป็นสีชมพูอมแดงนะคะ แล้วก็ดูในกลีบดอกนี่จะมีลายสีส้มหน่อยๆนะคะ บางดอกมีลายเส้นสีทองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ ที่บ้านเรานี่ปลูกเอาไว้สำหรับตัดกิ่งพันธุ์ขายนะคะ ดูรายละเอียดของกลีบดอกนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ มีความซ้อนนะคะ เป็นคุณนายตื่นสายชนิดดอกซ้อนนะคะ สีเดียวในไทยจ้า ปลูกง่ายค่ะ ใช้กิ่งปักชำนะคะ เพื่อนๆที่สนใจปลูกดอก เลดี้โรส เหมือนกันนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ เราแบ่งขายชุดละ 25 กิ่งนะคะ ราคา 100 บาทรวมค่าส่ง 100 เดียวเท่านั้นนะคะ ชุดละ 25 กิ่งราคา 100 บาทรวมค่าส่ง ถ้าสมมติว่าซื้อ 100 กิ่งนะคะ ราคา 270 บาทรวมค่าส่งจ้า ติดต่อสั่งซื้อดอกไม้นะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะนะคะ หรือว่าเลือกชมดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ ทักไลน์กันเข้ามาก็ใส่เครื่องหมาย at sign นะคะ แล้วก็ใส่ YUNG ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะนะคะ โอเค ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย